มาจ้าทุกคน เช้านี้ทานแกงเขียวหวานน่องไก่นะครับผม มะเขือบอกได้เลยว่าสดมากนะครับทุกคนกรอบใส่แบบ โอ้โหแบบ ไม่ได้ปลูกเอง เดี๋ยวกำลังจะเพาะนะครับ อร่อย ขาดไม่ได้เลยกระเทียม กระเทียม4กีบ แล้วก็กระเจี๊ยบนะครับ 6:30 บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ไม่มีเจียวไม่มีอะไร แล้วทำไมกินกระเจี๊ยบกับแกงเขียวหวาน กระเทียมกับแกงเขียวหวาน คือแล้วแต่คนชอบนะครับผมสำหรับผมแล้วอ่ะ ผัก ไม่ว่าผักอะไรก็ตาม แล้วก็กระเทียม กินกับอะไรก็อร่อยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งกระเจี๊ยบมันมีประโยชน์ กระเทียมก็มีประโยชน์นะครับ ผมก็เลยชอบทานเป็นประจำ และอีกอย่างหนึ่งกระเจี๊ยบชอบทานดิบครับ กระเทียมก็ชอบทานดิบน่องไก่ทำเมื่อคืนนี้ทำเยอะ ตื่นเช้ามาเราก็มาอุ่นบางคนไม่ชอบทาน แต่ใส่กับข้าวใส่อะไรทานได้ใช่ไหมทุกคน แต่ผมบอกประโยชน์ไว้ก่อนนะครับ ประโยชน์ดีมากกระเทียมทานไปเลยครับทุกคนร้อน เข้มข้นมากเลย แกงเขียวหวาน ใส่กะทิไปกล่องเดียวเข้มข้นมาก ทานข้าวเช้าทุกวันนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆ ไปจ้า